จะได้ก็ไปนาน
โครงการพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย ดำเนินงานโดยสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและภาคีเครือข่าย สนับสนุนโดยสสส.ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านปฐมวัยจากสพฐ.เป็นผู้ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสำหรับครูปฐมวัย เพื่อใช้จัดกิจกรรมสำหรับเด็กอายุระหว่าง 2-6 ขวบ โดยจัดชุดการเรียนการสอนกิจกรรม ลดปัญหาเสี่ยงเรื่องเหล้าบุหรี่ ในรูปแบบนิทาน เพลง เกม แบบฝึกกิจกรรม ซึ่งครูสามารถนำชุดกิจกรรมนี้ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถประเมินพัฒนาการของเด็กได้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ปฐมวัย รวมถึงการอบรมให้ความรู้แก่ครูผู้สอนด้วย โครงการปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย แข็งแรง สดใส ห่างไกลเหล้าบุหรี่ ได้ดำเนินงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 โดยกำหนดการดำเนินงานเป็น 3 ระยะ ปีงบประมาณ 2560 ถึง 2563 ดังนี้ ระยะที่ 1 ก่อเกิดนวัตกรรม ปีงบประมาณ 2560 ถึง 2561 ดำเนินการสร้างสื่อและสร้างนวัตกรรม ได้แก่ การถอดบทเรียนครูปฐมวัย โครงการเด็กไทยคิดได้ต้านภัยสังคม และได้คัดเลือกนิทานที่สอดคล้องกับการป้องกัน และสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยง เหล้า บุหรี่ สำหรับเด็กปฐมวัยจำนวน 9 เรื่อง และสร้างคู่มือครูในการใช้ชุดสื่อ เรื่องสุราและบุหรี่ การจัดทำแผนการจัดกิจกรรมสำหรับครูนำไปจัดกิจกรรมปลูกพลังบวก สร้างภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย แยกเป็นกิจกรรมเรื่องเหล้า 25 แผน และแผนเกี่ยวกับเหล้า 29 แผน รวมทั้งสื่อเพลง เกม จำนวน 1 ชุด และดำเนินการประชุมปฏิบัติการ ครู ห้องเรียนทดลองจำนวน 40 แห่ง ระยะที่ 2 การพัฒนานวัตกรรม ปีงบประมาณ 2561 ถึง 2562 ดำเนินการพัฒนาชุดสื่อและกิจกรรมปลูกฝังพลังบวก สร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกัน ปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย จากข้อมูลที่ได้จากการนิเทศและการถอดบทเรียนในระยะที่ 1 โดยปรับปรุงพัฒนาคู่มือครูให้กระชับและนำไปใช้สะดวกยิ่งขึ้น ปรับปรุงพัฒนาแผนการจัดกิจกรรมให้สมบูรณ์ และเพิ่มกิจกรรมสำหรับให้เด็กนำไปเล่นกับผู้ปกครอง ระยะที่ 3 เผยแพร่นวัตกรรม ปีงบประมาณ 2562 ถึง 2563 ได้ตั้งโรงเรียนต้นแบบการจัดกิจกรรมปลูกพลังบวก สร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยงสำหรับเด็กปฐมวัย 4 ภูมิภาค และขยายผลโครงการลงสู่สถานศึกษาที่จัดการศึกษาปฐมวัย ครอบคลุมทุกหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาปฐมวัยในภูมิภาคเหนือจังหวัดน่าน ซึ่งมีสถานศึกษาต้นแบบ 3 แห่ง ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนภาคในการขยายผลโครงการของหน่วยงานที่จัดการศึกษาปฐมวัย รวมสถานศึกษาที่ร่วมเป็นเครือข่ายจำนวน 22 แห่ง จึงได้ประสานความร่วมมือทุกหน่วยงานที่จัดการศึกษาปฐมวัย ได้แก่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 เทศบาลเมืองน่าน เทศบาลหรือใต้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลซ่าน ศึกษาธิการจังหวัดน่าน ท้องถิ่นจังหวัดน่าน โรงพยาบาลน่าน เพื่อสร้างความร่วมมือในการขยายผลการดำเนินงานโครงการให้มีประสิทธิภาพ ประโยชน์สูงสุดแก่เด็กปฐมวัย ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมการนำเสนอการดำเนินงานของโครงการ ขอขอบคุณค่ะ